นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เดินทางมารายงานตัวพร้อมทดสอบสมรรถภาพ เพื่อเตรียมลงแข่งขัน ใน VNL สองพันยี่สิบสี่ จุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬา แห่งประเทศไทย นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดเตรียมลงแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินทางมารายงานตัว พร้อมทดสอบสมรรถภาพ โดยวันนี้มีนักกีฬาเดินทางมารายงานตัว สิบเอ็ด คน นำโดย ศศิภาพร จันทวิสูตร จรัสพร บรรดาศักดิ์ สุภัตรา ไพโรจน์ ดลพร สิงโพ ส่วนนักกีฬาที่เหลือที่ติดภารกิจแข่งขันที่ต่างประเทศ จะเดินทางมาสมทบภายหลัง
ครับสวัสดีครับ
นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ได้
มาตรงนี้ได้ อย่างที่ ท่านเลขาบอก ทุกคนนะครับ มาอยู่ตรงนี้เราต้องทำ
พัฒนาหรือเปล่า หรือว่าคนไหนที่ดูแล้วร่างกายสามารถพัฒนาต่อได้ สร้างกล้ามเนื้อแล้วไปต่อได้เร็ว ก็มีโอกาสที่จะถูก
เพื่อชาตินะครับ เพื่อชาติแล้วก็ เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งซึ่ง เราก็ ห่างไปหลายปีเหมือนกันนะครับห่างหลายปีเหมือนกัน แล้วก็ การเข้ามาเนี่ยผมก็มองว่า นักกีฬาของเราเนี่ยมีขีดความสามารถอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างนะครับ โดยเฉพาะความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ร่างกายนะครับ สิ่งเนี้ยที่ที่กังวลนะครับ ที่กังวลในเรื่องของนักกีฬา นะครับที่อยู่
ใครขึ้นไป
<laughs> พร้อมแล้วค่อยๆ